2 มกรา 67 นะ คลิปแรกของปี หมายถึงคลิปนี้นะ นี่ มันก็ขึ้นแล้วอ่ะ 2 อัน 2 ต้น มันก็มีหลายต้นนะ ที่ขึ้น เดี๋ยวมันก็จะขึ้นหลายหลายไป นี่ 2 ต้นแล้ว แล้วก็ 2 ต้นนี้ด้วย มันจะเป็นดอกแล้ว เป็นดอกชมสีชมพู นี่ อ่ะ อันนี้ก็เทียน เพราะว่าเอามาหว่านเหมือนกัน นี่ หลายต้น ต้นนี้แหละใช่ มันมีต้นหญ้าด้วย มา แล้วก็ดาวเรือง แล้วก็ตรงนี้ ได้ อ่ะ อินเสิร์ต แบบไม่ได้เรื่อง <laughs> แล้วก็มันจะมีแบบนี้มาแล้ว เป็นขนมา หลายต้น นี่ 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 ต้นนี้ เดี๋ยวไม่รู้เอาแยกปลูกเปล่านะ อาจจะต้องแยกปลูก นี่ นี่ ต้นนี้ ใหญ่แล้ว ต้นไหนต้นเทียนบ้างวะ อันนี้แหละเทียน ส่วนอันนี้หญ้าหมดเลยแน่นอนเลย อันนี้ก็เทียน นี้ไม่รู้เทียนไหมนะ เดี๋ยวพอโตก็รู้เอง มันขึ้นง่าย อ่ะ บ่ายโมง 24 นี่ อันนี้ปลูก 29 อันนี้วันที่ 2 มันขึ้นเยอะ อ่ะ ก็ที่ไปเอามา สีขาวสีอะไรนะ ไม่มีไอ้นั้นอีกเหรอ นั่น พอร้อนมันก็หล่นหมด ดอกสีม่วงน่ะ สีม่วงตรงนั้น พอร้อนมันร่วงหมดเลย อันนี้ว่าจะเอาดินใส่นะ แต่ว่าไม่รู้จะปลูกอะไร ถ้าเอาใส่ สวน ลมพัดด้วย มา เดี๋ยวลองเดินไปดู ได้แล้วนะ บ่ายโมง 25 แล้ว อ่ะ ก็มาถ่ายเท่านี้แหละ ไปแล้วนะ